อ้อมันเข้าไปหาเธอบ่ อ๋อ เบิ่ง
หมายว่าน่าจะมีตัวครับน่าจะมีตัว
ว่าบ่แม่นเปิดเบอร์3ได้ส่วนหรอบ่
YouTube
มีคนมาเบิ่งบ่
บ่
มันต้องตั้งไว้จังซี่เลยเด้อเธอต้องหาแนวตั้งไว้ตลอดจังซี่นะ บ่ได้บ่ได้มันแข็ง เอามาตั้งไว้เลยตั้งไว้แล้วก็บอกจังซี่ไงหาแนวตั้งไว้ ว่า
บ่มันบ่ทันมีคนเข้ามาเบิ่ง
เออก็ไล่ไปไล่นึงกันว่ามีคนเอาเบิ่งแล้วก็ยังนางเว้าของเราคนเดียวเลยเก็บชั่วโมงไงแบบไล่เอาชั่วโมงจังซี้
เอาเหรอ
มันก็อยู่ที่งามค่ะว่ะถ่ายมาแม่
โอ้ เหยื่อปลานังด้วยนี่
วิวงาม วิวสวยมากแต่มีต้นกฐิน
นี่เด้มันเด้งขึ้นละเธอกำลังถ่ายทอดสดอยู่
อืม
เข้าไปเบิ่งให้แหน่
เดี๋ยวหาเรา
เบิ่งกันเองนี่แหล้วเนาะ
โอ้มันลงยาก็ได้กับอะไรใช่ไหม
เพิ่นได้อยู่ว่าหั้นโตส่ำนิ้วมือนี่ เห็นเพิ่นดึงขึ้นอยู่ ก็สิติงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
บอกแล้วนี่ก็ปรุงแต่ง
วิวงามงาม เบิ่งในโทรศัพท์อะ
มืดมืด
เอาเหรอ มันปรับแบบใดบ่รู้
ว่าปรับแสงแหน่
ปรับแบบใดอะ
ปรับแสงมันแหน่
สุดแล้ว
มีคนดูหนึ่งคน พอละอย่าอายใคร
เอาก็ตั้ง
พอแล้ว เดี๋ยวจะอัดคลิปไว้ถ้าลงคลิป